เห็นพี่แมนไหม
เออไม่เห็นน่ะ
อ๋อจริงเหรอเมื่อกี้เดินหาอ้อมตึกแล้วไม่เห็นนะเจอพี่แมนปะเดินหาอ้อมตึกแล้วไม่เจอเลย
ไม่เจอ
เอ้า
ไม่รู้แกอยู่ไหนเหมือนกัน
เขาบอกอยู่ห้องอัดห้องอัดไหนวะ
ห้องติ๊งแตงเปล่าเราไปเดินดูดิเห็นเหมือนแกมาถ่ายรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเออเดี๋ยวลองไปดู
OnDemand Success พี่ทอล์ค from Home
เมื่อกี้ผมเดินตามหาพี่อ้อมตึกเลยพี่ไม่รู้อยู่ไหน
พอดีเมื่อกี้พี่อัดรายการนะครับก็ขอโปรโมทรายการแมนแมนกันคลาสนะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับน้องแมนแมนกันคลาสซีซั่น2มีอะไรพี่ช่วยครับวันนี้
ใช่ โอเคพอดีมีน้อง น้องกังวลใจที่เขาโทรมาแล้วผมอยากให้พี่แมนแนะนำน้องหน่อยว่าควรเตรียมตัวยังไงดี
สวัสดีครับ
ครับ
พี่แมนเองนะครับผม
อ๋อครับ
โอเคตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
เพิ่งเรียนเสร็จครับ
โอ้โหเพิ่งเรียนเสร็จเรียนวิชาอะไรไปครับ
เมื่อกี้เรียนภาษาไทยไปครับ
เราชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อเปาครับ
น้องเปานะครับน้องเปาน้องเปาอยู่ชั้นไหนนะครับ
อยู่ม.3 ครับ
ม .3 เห็นว่าเราน่าจะแบบมีอยากให้พี่ช่วย ใช่ไหมเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องวางแผนเข้าแพทย์ครับ
เข้าแพทย์ใช่ไหมเราอยู่ม.3 อยากเข้าแพทย์พี่ขอถามนิดนึงนะครับก่อนขอถามนิดนึงเรามีอะไรเป็น passion นะครับในการที่อยากจะเข้าหมอครับผม
มีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันก็คือมีพี่วรัตน์นะครับวรัตน์พันพาส
อ๋อพี่วรัตน์
อยากแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอยากเก่งเหมือนพี่เขาอะไรแบบเนี้ยครับ
มีไอดอลถูกไหมครับเยี่ยมเลย
ครับ
นะครับพี่แนะนำว่าตอนที่ณตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเรียนโดยการเก็บเนื้อหาซึ่ง จะเรียนเกาะไปกับที่โรงเรียนก็ได้นะครับหรือจะเรียนล่วงหน้าก็ได้นะอันนี้คือยังฟรีสไตล์อยู่นะครับว่าเราจะไปทางไหนตรงนี้ได้หมดช่วงโค้งสุดท้ายในการเตรียมตัวแล้วคือตอนที่เราขึ้นม.5 นะครับม.5 จนไปช่วงที่เรากำลังขึ้นม.6 คือช่วงปิดเทอมนะครับม.5 ขึ้นม.6 เนี่ยอันเนี้ยต้องเรียนคอร์ส ตัวที่เป็นTCAS และลงคอร์ส TCAS ไว้เลยนะฮะแล้วก็เรียนจบให้ได้ ช่วงประมาณม.6 เทอม1นะครับส่วนเทอม2เนี่ย เราก็ค่อยเก็บวิชาที่เป็นวิชาแข่งขันอย่างเช่นตัวที่เป็นขนาดแพทย์นะครับนะ ซึ่งพี่เองก็สอนในนั้นอยู่นะครับแล้วก็ตัวของ upskill พวกวิชาสามัญที่เราจำเป็นต้องใช้ในการเข้าในการทำคะแนนนะเพื่อจะเข้าคณะหมอครับ ขอบคุณน้องเปามากเลยนะครับสำหรับคำถามที่ถามพี่มาแล้วก็ฝากดูแลสุขภาพทั้งตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับน้อง
ครับ
พี่ทอล์ค from Home
ทีนี้เดี๋ยวมารับสายที่2กันนะครับน้องๆ มาดูว่าน้องนะครับมีคำถามอยากปรึกษาพี่ในเรื่องใดบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่แมนเองนะครับ
ค่ะ
น้องชลดาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
น้องชลดาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อแอลค่ะ
น้องแอลนะครับ
คือหนูอยากรู้ว่าแบบไอ GAT ไทยอะค่ะ
อือฮึ
แบบ มันที่บอกว่ามันเป็น part ที่คล้ายๆกับในความถนัดแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าเรียนความถนัดแพทย์ไปแล้วเนี่ยแล้วเอาไปต่อยอด ทำ GAT ไทยต่อนี่มันจะคล้ายๆกันไหมคะ
โอ้โหอันนี้คือถ้าหนูเรียนขนาดแพทย์ พี่บอกเลยว่า GAT จะดูง่ายไปเลย แล้วมีน้องหลายคนที่อย่างนี้พี่แชร์มีน้องเยอะมากเป็น10กว่าคนเลยที่ทักมาหาพี่ จากปีล่าสุดมาเนี่ยคือสอบทั้งสองสนามแต่ตัวเองอยากเข้าแพทย์นะแต่ว่าสอบ GAT ก่อนก็เลยไปลองประชันฝีมือคือไป test ตัวเองเลยในการสอบ GAT ก็ไปสอบดูก่อนเพื่อวัดผลว่าตัวเองทำ GAT ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งน้องหลายคนก็คือส่วนใหญ่ก็คือเต็มได้อยู่แล้วเพราะว่าเนื้อหาแพทย์มันยากกว่า GAT ค่ะ ยาก GAT ทั้งเรื่องของเวลาความซับซ้อนอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าหนูเรียนขนาดแพทย์มาแล้วโอ้พี่ว่าสอบ GAT จะสบายลงเยอะเลย หนูอยู่ม.6 แล้วถูกปะเป็นช่วงเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับถ้าเป็นเส้นทางก็คือจะถึงเส้นชัยแล้วนะ
หนูอะสงสัยว่าหนูควรจะเริ่มเลยดีไหมเพราะว่าแบบหนูเห็นเขาอ่านลือกันอะไรเงี้ยว่ามันจะขยับขึ้นมา
ต้องบอกเลยว่าต้องลงแล้ว ต้องลงแล้วเราพูดมาให้พี่ฟังว่าเรารู้สึกนอยเวลาเห็นเพื่อนเขาเรียนจบตรงนี้ไปแล้วนั้นไปแล้วพี่มีเรื่องนึงอยากจะแชร์นะคือ พี่มองตรงนี้ว่าพี่ไม่อยากให้เรามองคนอื่นแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเองแต่พี่อยากให้เรามองเส้นของตัวเองมากกว่าอยู่ในลู่ของตัวเองอยู่ในเลนของตัวเองเพราะเรามีเส้นชัย ที่เหมือนกับเพื่อนแต่ไม่จำเป็นต้องแข่งกันไป เรามองเส้นชัยของเราว่า เราจะไปจบเส้นชัยตรงนั้นน่ะ ได้อย่างไรตรงนี้พี่ว่าพี่รู้สึกว่ามองแบบนี้จะให้มุมมองที่ดีกว่านะ ถ้าเหนื่อยมุดท้อเวลาหนูมีกิจกรรมในการพักหรือขจัดความเครียด หรือฮิลตัวเองขึ้นมาไหมพี่ขอแชร์หน่อย
ช่วงนี้หนูชอบดูรายการท่องเที่ยวอะค่ะ แบบว่าเวลาพักอะไรเงี้ยใช่แบบอยากออกไปเที่ยวข้างนอกก็เปิดแบบรายการท่องเที่ยวที่แบบอยู่ใน
รายการท่องเที่ยว อ๋อโอเค
YouTube อะไรอย่างงี้ดูอะค่ะเรื่อยๆนี่หนูไปเจอเขาไปไหนไม่รู้แบบอยู่แบบดูไปดูแสงเหนือมั้งอยากไปมากเลยค่ะ
ทำ ไมเหมือนพี่เลยวะ เฮ้ยรายการเดียวกับพี่ปะเนี่ยนี่บังเอิญนะวะ เถื่อนทราเวลปะ
รู้เถื่อนทราเวลใช
เอ้ยเถื่อนทราเวล
่ ใช่ค่ะชอบมากสวบัต
ไปไอ้นี่ใช่ไหม สวาบาทโอ้โหขึ้นไปสแกนดิเนเวีย
โอ้ยหนูอยากไปมาก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
พี่ทอล์ค from Home
ก็เป็นกำลังใจนะครับทั้งสองสายเลยด้วยนะครับทั้งสายแรกแล้วก็สายที่สอง
ไม่เอา feel แบบ feel รายการนี้เป็นไงบางทีพี่เขา from home ดูแบบดูใกล้ชิดน้องขึ้นไหม
โควิดที่มันเกิดขึ้นน่ะพี่ห่างหายจากน้องไป ไกลมากไกลแสนล้านปีเลยน้องนะไม่ได้เจอหน้าน้องเลยนะครับทั้งน้องคอสดแล้วก็น้องที่อื่นๆด้วยพอได้คุยกับน้องก็รู้สึกแบบเฮ้ย เสียงของสิ่งที่เราบอกน้องกับเสียงของน้องมันพี่ว่า มันช่วยฮีลใจพี่ด้วยเหมือนกันนะครับจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะพี่เองก็คิดถึงน้องๆทุกคนเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยรายการนะครับ Talk from Home นะ ใน EP หน้าเนี่ยจะเป็น ครูพี่ๆท่านไหนนะครับก็ฝากติดตามในรายการนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะน้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ